ครับ มื้อนี้กะพามายามกุ้งนะครับพี่น้อง ผมมาดักไว้ตอนบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครึ่ง ดักกุ้งไว้พี่น้อง นี่ มายามกุ้งครับ เนี่ย ได้ไปดูครับเนี่ย มาเบิ่งกัน ดักกุ้ง โอ้ โดดหลายอยู่ โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับนี่ ได้อยู่เด้ครับนี่ เบิ่งครับ หลายอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของออกครับ นี่ครับ ที่เฮาได้ นี่ครับ มื้อนี้ครับ มาดักคราวเดียวเลยครับ จากบ่ายโมงฮอด 6 โมงแลงนี่ครับ หลายอยู่ครับนี่ ได้หลาย พอก้อยพุ้นละครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาก้อยกุ้งกันนะครับพี่น้อง หลังจากที่เราไปดักกุ้งมาแล้วครับ เนี่ย เบิ่งกุ้งของเรากันครับ เนี่ยครับ นี่ครับ ดิ้นสดๆ เลยเด้อครับเนี่ย เบิ่งครับเนี่ย กุ้งครับ กุ้งก้อย นี่ดักมา ดักคราวเดียวนะครับ ได้บักหลายเลยครับนี่ กุ้งครับสดๆ เดี๋ยวเราจะทำการก้อยกุ้งให้ดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเราใส่เครื่องก่อน หอมครับ หอม หอมข้าวคั่วครับ หอมแฮงพี่น้อง โอ้ นี่ครับ น้ำก้อยเฮาได้แล้ว เราจะเอาไปใส่กุ้งที่นี่ครับ อ่ะ เอาผักออกจากไหนก่อน เครื่องออกก่อน ยับเครื่องออกก่อน กุ้งมา แล้วก็จะใส่เครื่องลงไป เครื่องที่เราเตรียมมา โอ้ มันก็สิเต้นครับพี่น้อง เบิ่งครับ กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น กุ้งเต้นครับ กุ้งเต้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ กุ้งเต้นของแท้เลยครับนี่ นี่ครับนี่ นี่ครับ โอ้ ยังรอเด่นออกครับตัวนี้ นี่ครับ เบิ่งครับนี่ กุ้งเต้นนะครับนี่ กุ้งเต้น เต้นบักคักเลยครับนี่ โอ้ เต้นดงๆ เลยครับ นี่ครับ เมนูกุ้งเต้นครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปกินก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ขออนุญาตพี่น้องไปกินก่อนครับมื้อนี้